สวัสดีครับก็มาต่อที่โซลาร์เซลล์นะครับก็ อันนี้คือเปิดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับก็ได้คำแนะนำมาจากคนที่เขาเคยใช้นะครับ บอกว่าพยายามเปิดนะครับพยายามเปิดให้ปั๊มมันทำงานด้วยนะ หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าฝนหน้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้เปิดเดือนหนึ่งไม่ได้เปิดนะอย่างของผมก็ เปิดตลอดเอาอย่างนี้พูดอย่างนี้เปิดตลอดเพราะว่าได้คำแนะนำมาแล้วก็เลยถ่ายให้ดูด้วยนะครับ ได้คำแนะนำจากคนที่เขามีก่อนแล้วเขาบอกว่าให้เปิดตลอดอาทิตย์สัปดาห์ละ ครั้งหรือ 4-5 วันครั้งหนึ่งครั้งละ30 นาที20 นาทีก็ว่ากันไปนะครับให้ปั๊มมันได้ทำงานเนาะไม่ได้จอดทิ้งไว้เป็นเดือน2 เดือนสัปดาห์2 สัปดาห์เดี๋ยวตะกันเกาะใบพัดมอเตอร์อะไรก็จะทำให้เสียหายนะครับ อันนี้ของผมก็ เวลาตอนกลางวันผมก็จะเปิดไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนมากก็จะกลางวันกลางคืนแหละครับเปิดระบายความร้อนนะครับเพื่อไม่ให้ กล่อง control เขาเรียกว่าอะไรนะกล่อง control เก็บความร้อนเยอะเกินไปนะผมเคยมาสังเกตว่าปิดไว้แล้วมันฮ้อนโพดนะครับก็เลยเปิดไว้นะครับเปิดไว้ ก็มีจิ้งจกเข้าไปอยู่นะครับจิ้งจกก็มีทางเข้าอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ก็เข้าได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็อันนี้ก็อยู่ในปั๊มของปั๊มโจไดนะครับโจไดฮัตสึ1แรงนะครับ1แรง750 วัตต์2ระบบนะครับเอ้ยแตน2ระบบอ่ะออกก่อนนะครับ2ระบบ ใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ แผง555 วัตต์นะครับ3แผงนะครับ mono half cell นะครับโอ้ไหลดีมากเลยนะครับดีดีดีแล้วก็ติดตั้งโดยใช้เหล็กตัวฉากนะครับซื้อมาจากร้าน DIY นะครับนี่ตัวฉาก ไซส์นี้แล้วก็ยิงสกรูติดยึดเลยนะครับแน่นดีนะครับแน่นดีผ่านมาฝนหนักๆมาแล้วนะครับส่วนโครงนี้ก็ DIY จากเหล็ก เหลือนะครับเหล็กเศษเหล็กเหลือซื้อจากของเก่านะครับตอนนั้นซื้อมากิโลละ25กับ30 บาทนะครับซื้อหลายร้านรวมกันนะ หาเศษหาเก็บเหล็กเศษจาก เขาเรียกอะไรอะจากร้านขายของเก่านะครับมาทำประหยัดงบนะครับประหยัดงบแต่ว่าที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าเราประหยัดงบนะครับแต่ว่าถ้าใครมีงบก็ ใช้ได้ตามสมควรเลยนะครับตามใจได้เลยนะของเราก็อยู่ในการรักษางบนะครับก็เลยเป็นแบบ อะไรประหยัดก็คือประหยัดไปนะครับ เมื่อกี้แตนนะครับแตนหาหมองเห็ดทั้งอะไรถอยออกมานะครับนี่ปั๊ม ก็ติดตั้งลงไปแล้วนะครับส่วนท่อผมก็ร้อยสายไฟสายไฟไว้อยู่นะครับท่อ ไฟฟ้านะ อันนี้ก็ <laughs> พอดีไม่ได้เอาเลื่อยมาตัดเขาเรียกว่าอะไรนะท่อเดินน้ำไปด้วยนะครับดูนะครับดู ท่อยกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเอาหน้างานไปก่อนนะครับเอาหน้างานไปก่อน แต่จริงๆต้องได้ตัดนะครับเดี๋ยวเอาเลื่อยมาตัดนะครับตัดออกนิดนึงให้มันตรงกับไอ้นี่นะครับ แล้วก็ จะได้ทำเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันเป็นมาตรฐานสักหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับนี่พาชม โซลาร์เซลล์ ก็ได้รับคำแนะนำจากคนที่เขามีประสบการณ์แหละครับ เพราะว่าบางทีจอดไว้นานไม่ติดนะครับจอดไว้นานไม่ติด ส่วนวัวก็กินอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้รถที่เรา ตัดมาเมื่อเช้านี้ก็จอดไว้ตรงนี้ก็รอตัดพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะได้3แถวก็น่าจะหมดแล้ว พอหมดปุ๊บเดี๋ยวผมจะ เอาน้ำลงนะครับ น่าจะไม่ทิ้งไว้หรอกเอาน้ำลงพรุ่งนี้เลยแล้วก็หว่านปุ๋ยเลยนะครับหว่านปุ๋ย ยูเรียนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ตัดมาหลายวันแล้วนะ ตัดมาเกือบจะ1อาทิตย์แล้วล่ะเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็คือต้องเร่งปุ๋ยนะครับเร่งปุ๋ยเพื่อที่จะให้ได้ทันในการตัดรอบต่อไปนะครับต้องเร่งนิดหน่อยนะครับต้องเร่งเนี่ยอย่างพวกนี้ฝั่งนี้ ที่ตัดไปแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำลง พรุ่งนี้แล้วก็ตัดนะครับ เฮ้ยเอาน้ำลงพรุ่งนี้แล้วก็ หว่านปุ๋ยยูเรียนะครับอันนี้คือการวางแผนนะครับการวางแผนต้องทำ ตามแผนนะครับมีกระบวนการมีรูปแบบนะครับ ในการบริหารหรือว่าการวางแผนนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ช่วงแดดร้อนเราก็ไม่ทำช่วง มีเวลาทำช่วงเช้ากับ ช่วงเย็นนะ เราก็พยายามทำให้มันเสร็จนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็น เดี๋ยวหญ้าพวกนี้หญ้าลูซี่เดี๋ยวให้พี่ชายที่ อยู่อีก บ้านหลังหนึ่งนะที่เพิ่นออกครอบครัวเพิ่นไปออกเฮียนไปให้เพิ่นมาตัดเอานะครับเอาไปงัวเรานะครับ อันนี้ก็มันมาเลที่เคยเกริ่นไว้นะครับว่าจะสูบน้ำลงนี่สูบแล้วนะนี่ โซลาร์เซลล์เรานั่นแหละสูบน้ำลงนี่เดี๋ยวผมจะหว่านปุ๋ยแล้ว ตอนเย็นทั่วแปลงแล้วก็จะมาหว่านปุ๋ยนะ ปุ๋ยเราก็อยู่นี่แหละซื้อมาสอบหนึ่งแล้วนะครับ880 บาทหรือ890เนี่ยยูเรียเหมือนกัน อันนี้สอบเดิมยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวซื้อมาอีกแล้ว ตอนเย็นจะเอามาไว้นะครับเอามาไว้นี่เลยนะครับเอามาไว้นี่แหละเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน คนอื่นทำนาหว่านปุ๋ยนาแต่ผม ทำข้าวแต่ผมทำหญ้านะครับหว่าน หญ้าให้วัวกินนู่นนะครับวัวอยู่ตรงนู้น วัวอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราไปดูวัวกันนะครับเดี๋ยว ดูฝั่งนี้ก่อนอาจจะไม่ได้ข้ามไปฝั่งนี้ดูเดี๋ยว รถมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ฝั่งนี้นะผมก็เลยพามาดู แปลงเขาเรียกว่าอะไรนะแปลงหญ้าก่อน นี่น้ำก็ถือว่าได้เร็วนะได้เร็ว นี่ ปุ๋ยหว่านได้เลยน่าจะไม่ถึงตอนเย็นนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากี่โมงนะน่าจะ4 โมง 5 โมง 4 โมงเช้านะ จะ5 โมงเช้าแล้ว ก็พอดีตอนเย็นสักบ่าย 3บ่าย 4 โมงมาปิดปั๊มไว้แล้วก็หว่านปุ๋ยนะ ท่อตรงนั้นก็ปิดแล้วนะครับปิดน้ำแล้ว ปิดปากท่อไว้แล้วน้ำไม่ไหลลงแปลงนี้นะแปลงนี้ก็จะเอาน้ำใส่อยู่นะครับน้ำใส่หว่านปุ๋ยแต่ว่ามันติดกับแปลงที่อยู่ด้านล่างยังไม่ตัดแต่ว่าก็ต้องรอก่อนเพราะว่าถ้าเราเอาน้ำใส่แปลงนี้มันจะซึมลงไปแปลงข้างล่างนะครับนี่ก็คือการวางแผนนะครับ ถ้าเราเอาน้ำใส่แปลงด้านบนมันจะซึมลงไปด้านล่างนะครับ พอมันซึมลงด้านล่างแล้วประเด็นปัญหาอยู่คือมันกะสิ ตัดหญ้าบ่ได้นะครับ ตอนนี้มันอื่นมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันแห้งให้เราตัดหญ้านะครับ เราก็ต้องอาศัยช่วงที่มันแห้งนี่แหละตัด ผมก็เช็คอยู่นะครับ ว่าผมจะตัดแปลงไหนก่อนดีนะครับ แปลงไหนได้ตัดก่อนแปลงไหน แห้งแปลงไหน อันนี้นะครับ เมื่อเช้าที่พาไปดูแปลงหญ้า หวายด้านบนก็แห้งแล้วตัดได้นะครับ แต่ว่าใจจริงอยากตัดแปลงนี้ก่อนนะครับ หญ้าแปลงนี้น่าจะ6 เดือนได้แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ แก่หมดแล้วนะครับ แข็งกากซากกันนะครับเนี่ย หญ้า ตัดไปก็ไม่น่าจะกินดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่า อยากจะตัดออกนะก็ รอดูอยู่ตัดได้แล้วนะครับผมลงดูในพื้นที่แล้วนี่ เมื่อเช้านี้พาดูก็มีเจอปลาดุกตายนะครับปลาดุกตัวใหญ่นะครับ ตาย ตัดได้แล้วนะครับนี่ น่าจะมีหลายตัวอยู่นะปลาดุก ตัดได้แล้ว ถือว่าแห้งแล้ว ฝนไม่ตกวันนี้พรุ่งนี้ก็ 2-3 วันก็ตัดได้แล้ว แต่ว่าต้องรอตัดเป็นแปลงนะครับ ผมก็อยากจะตัดให้มันไอ้นี่อยู่นะเผื่อฝนตกลงมาแต่ว่าหญ้าแปลงด้านบนเนาะหญ้าแปลงด้านบนที่เราไปดูเมื่อเช้าเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยดินไม่ค่อยดีนะครับไม่มีหญ้าไหนเนี่ยแต่ก่อนหญ้าไหนนี่เกิดเต็มนะครับเกิดไปเกิดมาก็ตายลงไป แปลงด้านบนหญ้ามันก็แก่ขึ้นกันเนาะครับหญ้ามันก็แก่ อยู่นี่ก็แก่นะครับ เลยจากสิจังใดเนาะ หญ้าก็แก่ไปหมดแล้ว นี่ให้พี่ชายตัดนะครับพี่ชายตัดออกให้ ถือว่าสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ แปลงนี้ตัดได้แล้วนะ ประเด็นคือรถม้วนฟางพัง ไปะนี่บรรยากาศ เราไป เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศต่อฝั่งดูวัวนะถ้า ไอ้นี่ ตัวนี้ก็ อย่างที่ผม ให้ดูไว้นะครับในอันนี้คือ ตัดแถวเดียวนะครับแถวเดียวนี่คือพอเลยนะครับแถวเดียว แต่ไม่รู้ว่าหญ้ามันจะยาว พอที่จะนี่หรือเปล่าต้องหน้างานอีกทีนึงอาจจะแถวครึ่งนะแถวครึ่ง แล้วพรุ่งนี้รอดูก่อนนะครับว่าจะตัดยังไง จริงๆก็อยากตัดให้มันเสร็จนะครับแล้วตัดแล้วก็จะได้รีบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ตัดออกแล้วก็รีบให้น้ำให้ปุ๋ย ให้มันปงนะครับเพราะว่าฝนตกมากขันบ่ได้ตัดอีกนะตัดลีลาไม่ได้นะครับเนี่ยแล้วมันก็จะตัดเป็นแบบ1อาทิตย์ตัดเสร็จมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราตัดให้วัวเราเองนี่น่าจะไป2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์ใน2สัปดาห์นี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับเนี่ย มันก็ต้องมีตกบ้างนะครับ ผมก็เลย มองดูว่าถ้างั้นพรุ่งนี้ผมตัดแปลงนี้ดีกว่านะ ตัดแปลงนี้ดีกว่า แปลงพวกนั้นเอาไว้เพราะว่าเผื่อฝนตกก็แปลงด้านบนน่าจะตัดได้ดีกว่าแปลงด้านล่างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกพี่ชายว่าจะตัดแปลงนี้นะตัดเสริมนะโอเคครับ วันต่อไปดีกว่าวันพรุ่งนี้ไปตัดตรงนั้นแล้วก็วันต่อไปมาตัดตรงนี้อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ดูวัวด้านบนกันนะครับ อันนี้กล้วย ของเราก็ได้ผลประโยชน์ละ ไป นะก็มาต่อกับ ดูวัวนะครับดูวัว ต้นบักหวานะครับอันนี้คือต้นบักหวานะอันนี้จอดรถไว้ข้างทางข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็เลยพามาดูวัวฝั่งนี้ครับ ไม่รู้ว่าพี่ชายเปิดน้ำให้วัวกินอยู่ไหม เดินไปดูก่อนครับ อันนี้ดินนี้ถมไว้นะครับถมไว้เพื่อในอนาคตอาจจะมีคอกวัวไว้ ทำตอนที่วัวแพงก็มีโครงการหลายอย่างนะครับแต่พอวัวถูกก็โครงการก็ถูกชะงักไป ด้วยงบประมาณนะครับบานปัจจัยด้านงบประมาณ วันนี้ย่าไหนนะครับ เป็นไงบ้างเนย โอ้6แถวนะครับโอ้โหกินแบบจุกๆกันเลยนะครับวันนี้เนี่ย โอ้6แถว สุดยอดเลย ถือว่าเยอะมากเลยนะวันนี้ตอนแรกว่าจะตัด5นะครับ5ผมกลัวมันน้อยนะผมก็เลยตัด6แถวนี้เยอะเลย ถ้าได้5แถวก็พอดี จริงๆสัก5แถว อิ่มๆเลยนะครับนี่โอ้ดูเจ้าอาเธอร์ของผมนะครับชอบเลย มันอย่างชอบเลยนะหญ้าอย่างเงี้ยเนี่ย มันกินหญ้าเนี่ยกินแบบ มองเห็นหญ้าแล้วโอ้โหข่อยกินแบบสบายใจนะครับง้อบอกโอ้ข่อยกินแบบ กินหญ้าแบบสบายใจ แบบไม่ต้องรีบร้อนนะครับแบบยำกินแบบ สัมผัสรสชาติของหญ้าได้เต็มที่ นี่ แม่เขาคือตัวใหญ่แต่ละบาทที่นี่ว่าท่านเห็ดเขาอยู่ ข้ออันนี้ก็คือปล่อยอย่างเดียวนะครับปล่อยไปปล่อยมายาวแล้ว ต้องได้ทำอยู่นะเดี๋ยวรอก่อน เนี่ยอันที่ว่าล้อนี่แหละบ่ได้เห็ดจักเทียนะครับเนี่ย วัวก็กินหญ้าแบบสบายใจนะครับสบายใจ ค่อยๆกินนะครับเพราะว่ามันเห็นหญ้ามันเยอะอยู่แล้ว มื้อนี้กินหญ้าได้ก็กินบ่เบิดอยู่แล้วนะครับ มีแม่แดงแม่หมูตอนที่ผมเคยถ่ายให้ดูบ่อยๆนะ ผมจะฉีดยาฆ่าพยาธิเม็ดเลือดอยู่นะ เพราะมันเป็นวัวนำเข้าจากที่อื่นนะ ไม่ใช่วัวที่คอกผมนะครับ ถ้าวัวที่คอกผมในส่วนมากก็จะผอมเฉพาะตอนให้นมลูกนะครับ ตอนไม่ได้ให้นมลูกก็จะอ้วนละ ไม่รู้ว่าวัวขึ้นอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าตัวผู้ก็ทับไม่ได้นะ ทับยังไม่ได้ วัวตัวเมียก็เลี้ยงลูกน้อยอยู่ แล้วก็บางตัวก็น่าจะติดท้องแค่ซูโม่ไว้ก่อนนะ ก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าตัวไหนท้องบ้างไม่ท้องบ้างนะครับ นี่ดูบรรยากาศวัวนะครับ แม่นี้ 09 ก็ให้ลูกตัวที่ 3 แล้วนะครับนี่ ลูกตัวนี้ 3 ลูก นี่ ทำรางหญ้าก็ถ้าตามประสบการณ์ผมก็แนะนำให้ทำอย่างนี้แหละครับ ให้มันเข้าได้ทั้งสองทางนะครับ เข้าได้ทั้งสองทาง จะให้ถึงระดับอกหรือว่าอะไรยังไงกว้างยาวยังไงก็ดูได้นะครับ 1 เมตรหรือว่าเมตร 10ก็ได้นะครับ ถ้า 1 เมตรก็พอดีสำหรับรองแผ่นนะครับ แผ่นที่เรารองข้างล่างรางหญ้านะครับ เป็นแผ่นพลาสติก แน่ นุ้ย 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 โอ้ เขาก็ ตัวก็โตแล้ว มัน 6-7 เดือนแล้วทีนี้ ทำเขาได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะ ทำเขาตีเบอร์ให้มันตัวเล็กอยู่ นะ ตอนหมดตอนนี้มี 21 ตัวนะครับ 21 ตัว ก็นี่ตัว F2 ตัวนี้ก็มีราคาเปิดอยู่นะครับ 18 เดือน 18 คะแนนนะครับนี่ ตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ F2 นะ 18 เดือน 18,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ F2 พร้อมใบนะครับ ทำคงทำเขาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ตีบงตีเบอร์มีใบแล้วนะครับเนี่ย F2 เป็นวัวตัวเมียที่หน้าเหมือนตัวผู้มากนะครับ ตัวนี้ ยิงผมก็ตั้งใจไว้จะเอาไปเป็นแม่บล็อกทดแทนนะ แต่ว่าถ้าราคาตรงกันก็จะปล่อยนะครับ ปล่อยให้เลี้ยง ต่อรองมาได้นะครับ ตามราคา เขาเรียกว่าอะไรนะ ปัจจุบันนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากมาย พูดคุยกันได้นะครับ สอบถามมาใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปก็ได้นะ นี่ พวกนี้ก็เป็นวัวในคอกของเรา ส่วนฟางปีนี้ที่เก็บไว้น้อยก็มีหญ้าก็ไม่สนใจฟางแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูว่าวันไหนขาดหญ้าก็น่าจะกินฟางนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บไว้เยอะเนาะ เพราะว่าทำเอง เจ้าอาเธอร์ก็ไม่ได้ให้หัวหงอาหารแล้ว ธรรมชาติแล้วนะครับ ลดต้นทุน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อน ใครมีข้อมูลอยากแนะนำ อยากสอบถามเพิ่มเติม อยากสอบถามเพิ่มเติม มีหยังจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม สวัสดีครับ